สวัสดีครับ ผมเบากันชร แล้ววันนี้ผมอยู่กับผู้มีพลังวิเศษ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเข้าเลยแล้วกัน พวกคุณมีความสามารถอะไรกัน
จริงๆ มันไม่ใช่ความสามารถเจ้าค่ะ มันคืองานวิจัยที่เรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์
อุ้ยควอนตัมฟิสิกส์เหรอ ยังไงครับ
คือน้องสาวกับท่านพี่จะใช้จิตเดียวกันเจ้าค่ะ น้องสาวจะมีญาณแต่ไม่มีแรง ส่วนท่านพี่จะมีญาณที่สามารถสัมผัสคลื่นได้เจ้าค่ะ
อ่ะแล้วพวกคุณทำกันยังไง
เดี๋ยวจะให้ท่านพี่แสดงให้ดูเจ้าค่ะ
และแล้วนี่อะไร แล้วแล้วนี่อะไร
และกู้เจ้าค่ะ
แล้วแล้วคุณทำอะไร
ใช้จิต
ท่านพี่กำลังใช้จิตสัมผัสคลื่นพลังบุญเจ้าค่ะ ถ้ามันมีคลื่นเยอะแสดงว่าสิ่งนั้นมีบุญเยอะเจ้าค่ะ
อุ้ย นั่นเสียงอะไรไหนไหนจับอีกรอบสิ อุ้ยมันขึ้นอะไร
มันคือสิ่งที่เบื้องบนส่งมาช่วยมนุษย์
แล้วเพราะอะไรถึงมีคลื่นล่ะ
เพราะ DMS กับ ADAS มีคลื่นพลังแห่งความปลอดภัย
เหรอครับ แต่ผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวกันเลยนะ แล้วมันปลอดภัยไหม
ปลอดภัยจริงไหม
ปลอดภัยจริงครับ สาธุ
ด้วยอำนาจ DMS ADAS EyeFleet
ทั้งคนทั้งผีทั้งหลายถ้าไม่อยากเกิดอุบัติเหตุในขณะขับรถ ให้ถอนตังมาซื้อ DMS ADAS ของ EyeFleet เถอะนะ สาธุ
อย่าลืมนะครับ DMS และ ADAS ของ EyeFleet เนี่ย เป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณนั้นขับรถได้อย่างปลอดภัย ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเรามาได้เลย EyeFleet ยินดีพร้อมให้บริการครับผม